พลพรรคนักปรุง plus
เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำตัวบิสกิตกันก่อนนะครับตอนนี้พลเปิดเตาอบไว้แล้ว180 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนเราใช้พิมพ์ขนาด7นิ้วเอาแบบที่ถอดก้นได้แบบนี้นะครับจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเยอะครับส่วนประกอบของตัวบิสกิตตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับมีแค่บิสกิตน้ำตาลเล็กน้อยและเนยครับเลือกเนยที่มีคุณภาพมีชัยไปมากกว่าครึ่งครับเพราะว่าเนยเนี่ยจะช่วยทำให้ตัวฐานชีสเค้กของเราตัวนี้มีความหอมละมุนครับซึ่งวันนี้พลใช้เนยของเวสโกตัวนี้ครับเป็นเนยจากนิวซีแลนด์ครับเราเลือกแบบไม่เค็มนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ทั้งหมด50 กรัมด้วยกันเนยตัวนี้เวลาที่เขาผลิตเนี่ยครับเขายังใช้วิธีการปั่นแบบดั้งเดิมของนิวซีแลนด์ทำให้ได้เนยที่มีรสชาติเข้มข้นละมุนมากทีเดียวครับด้วยสภาพอากาศที่ดีนะครับและก็หญ้าที่มีคุณภาพทำให้นมที่นำมาใช้ผลิตเนยตัวนี้ครับเมื่อผลิตออกมาแล้วเราได้เนยคุณภาพที่มีสีเหลืองทองและก็กลิ่นหอมมากทีเดียวครับนอกจากนั้นนะครับเนยของเวสโกเนี่ยครับยังมีเครื่องการันตีนะครับคือได้รับรางวัลถึง3ปีซ้อนจากงาน Cheese Award ในผลิตภัณฑ์กลุ่มเนยด้วยครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะใช้เนยตัวนี้ทั้งหมด50 กรัมดูจากด้านบนนะครับเขาจะมีขีดให้เราตัดเลยนะครับใช้เท่าไหร่เราก็ตัดเท่านั้นนำไปละลายแล้วก็บดกับแครกเกอร์และเกลือครับ เราเอาตัวฐานชีสเค้กของเราออกมาพักครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำตัวชีสเค้กส่วนแรกกันเลยครับซึ่งจะเป็นสไตล์นิวยอร์กชีสเค้กนะครับหรือชีสเค้กแบบอบครับวันนี้เมื่อกี้เราใช้เนยของนิวซีแลนด์ตัวครีมชีสของเรามาจากบริตานีประเทศฝรั่งเศสตัวนี้เลยครับต้องบอกว่าครีมชีสตัวนี้ที่พลชอบมากเพราะว่ารสเปรี้ยวของเขาว่าเป็นรสเปรี้ยวแบบธรรมชาตินะครับดังนั้นเวลาที่เราอยากจะทำรสชาติอื่นๆอย่างรสชาติเสาวรสอย่างรสชาติสตรอเบอรี่หรืออะไรก็ตามนะครับกลิ่นรสที่เราใส่ลงไปเนี่ยครับมีความโดดเด่นไม่ใช่มีแต่รสเปรี้ยวมากลบอย่างเดียวนะครับครีมชีสตัวนี้ได้รับรางวัลทุกปีจาก Paris International Agricultural Show ครับง่ายๆนะครับทุกอย่างลงในเครื่องปั่นเลยครับ ส่วนที่เป็นชีสเค้กอบของเราตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับหลังจากนั้นนำไปแช่เย็นสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงก่อนครับชีสเค้กของเราที่อยู่ในตู้เย็นนะครับตอนนี้เย็นลงดีแล้วครับพร้อมที่จะทำชั้นต่อไปซึ่งจะเป็นชีสเค้กแบบไม่อบครับสิ่งที่ทำให้เขามีเนื้อที่เบาฟูเนียนนุ่มละมุนลิ้นนะครับก็คือวิปครีมซึ่งเราก็จะใช้ของเวสโกนะครับ ตัวนี้เช่นเดียวกันเนยเลยครับ เป็นสินค้าที่อยู่ภายใต้บริษัท Westland Milk Product นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นยักษ์ใหญ่เลยของนิวซีแลนด์ที่ผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนมเนยนะครับ วิปครีมตัวนี้นะครับผลิตจากนมของแม่วัวที่กินหญ้าเขียว แล้วก็ถูกเลี้ยงแบบปล่อยอิสระนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลักษณะของ UHT นะครับ สีของเขาเนี่ยจะสวยมาก สีธรรมชาติละมุน แล้วรสชาติเนี่ยก็ดีเข้มข้นกำลังดีนะครับ มีความเป็นธรรมชาติสูงทีเดียวครับ ซึ่งต้องบอกว่าวิปครีมตัวนี้นะครับ เวลาที่เรามาตีเนี่ยครับเขามี fat ถึง 35.5% ยิวของเขาสูงทีเดียวครับ 2.4 ถึง 2.7 โดยใช้เวลาในการตีประมาณแค่ 4-6 นาทีก็ได้แล้วครับ เอาละครับ ถ้าเผื่อเราพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มต้นจากการที่เราจะบูมเจลาตินนะครับ ใส่น้ำสะอาดลงในผงเจลาตินครับนำน้ำเสาวรสและน้ำตาลทรายใส่ลงในหม้อนำไปตั้งไฟอ่อนๆครับ ในระหว่างนี้ตีครีมชีสให้พอนุ่ม พอเริ่มเดือดนะครับ ยกออกจากความร้อนได้ทันทีครับ เจลาตินที่พองตัวแล้วลงไปครับ คนให้เจลาตินละลายครับ คนประมาณสัก1นาทีนะครับ ให้ส่วนประกอบเย็นตัวลงเล็กน้อย เทใส่ในครีมชีสครับ ตีด้วยความเร็วต่ำให้เข้ากันครับ นำไปหล่อในชามน้ำแข็งครับ ใส่วิปปิ้งครีมของเวสโกตามลงไปครับ ตีให้ฟูขึ้นครับ ส่วนชีสเค้กด้านล่างของเราเย็นดีแล้วนะครับ ตกแต่งด้านบนครับ นำกลับไปแช่เย็นอีกครั้งนะครับ เพื่อให้เจลาตินเนี่ยทำให้ชีสเค้กแบบไม่อบของเราด้านบนเซ็ตตัวดี เพื่อตอกย้ำรสชาติของเสาวรสเดี๋ยวเราจะมาทำซอสง่ายๆกันครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนครับนำไปตั้งไฟครับ เมื่อส่วนผสมเดือดนะครับ เราจะสังเกตว่าตัวซอสจะมีลักษณะที่ใสขึ้นครับ ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นลงทันทีที่เย็นลงนะครับชีสเค้กของเราก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาใจคนชอบชีสเค้กแบบเน้นๆ กับเค้กที่มาพร้อมเนื้อชีสเค้ก2รูปแบบลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ